สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายและเอฟซีสาวน้อยที่เคารพรักสู่คู่สู่คนนะครับพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ พบกันวันนี้วันจันทร์ที่ 10 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2564 ได้พี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ครบรอบไปแล้วครับพี่น้องครับ ได้เวลาอีกแล้วครับมื้อนี้ เอาวันพระมื้อนี้ครับ ได้แม่สุภาพกับลุงไข่ลุงตู่เป็นตัวแทนมา เอาดอกไม้ เอาน้ำแดงน้ำเขียวมาไหว้คือเก่าครับพี่น้อง ก็เลยถือโอกาสสิถ่ายคลิปให้เบิ่งครับ เสร็จจากหม่องนี้แล้วยังสิไปลงวัดอยู่เลยครับนี่ แม่สุภาพฟ้าวมาเด้อ เดี๋ยวไม่ทันลงวัดเด้อว่าซั่นครับพี่น้องครับ เอามา เดี๋ยวสิพาเราเบิ่งบรรยากาศจักเล็กจักน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้รถแห่ก็ตั้งเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิดรถแห่ลำเพลินออนไลน์เด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมฟ้าวซื้อบัตรจองตั๋วนะพี่น้อง บัตรราคา 190 บัตรราคา 99 บาทพี่น้องครับ พบกับวงอ้ายมีผัวแล้ว แฮกวิษณุกร น้องบิวบ่ครับ น้องมิว ทีมงานรถแห่ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดมื้อนี้ครับพี่น้องครับ เต็มวงในปะทะแมวล่าครับพี่น้อง แล้วก็พร้อมนักแสดงสาวน้อยเป็นบางส่วนเด้อ แล้วก็บวกแดนเซอร์ แล้วก็บวกโคโยตี้นำพ่อพี่น้องครับ ผู้ใดจะเบิ่งโคโยตี้อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเข้าเบิ่งครับ บัตรราคา 99 บาทเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ลืมไปเลยเนี่ย ลืมเข้ามาเบิ่งรถหกล้อเลยพี่น้องเนี่ย บ่แม่นแบตเตอรี่สิหมดอีกแล้วบ่นี่ครับ หลังจากที่ว่าออกงานแล้วยังไม่ได้มาเบิ่งอยู่เลยนะครับ นี่บ่มีเวลาครับ <laughs> แม่สุภาพพาเลาะอยู่ครับพี่น้อง อ่ะ เด็กสั่งพี่น้อง ลุงตู่เลยไปตามคำสั่งครับ ไปทางไหนก็ไปแหละครับ ผิดพลาดประการใดก็โทษขออภัยหลายครับ จนบ่มีฮอดเวลามาทางสาวน้อยไปเลยพี่น้องนี่ครับ นี่ คลิปก็บ่ได้ถ่ายครับ ปกติแล้วนี่สิมาถ่ายคงละคลิปมีรายได้อยู่เด้ครับ เดือนละ 2-3 พันก็พอได้ค่าขนมอยู่ได้มื้อนี้ ฮอดบ่มีเวลาถ่ายเลยครับพี่น้องครับ เอาจวดจ้าดตามลุงตู่มาครับพี่น้องครับ เบิ่งความเคลื่อนไหวเล็กน้อย ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้อง มื้อนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดรถแห่ออนไลน์เต้ยเสดิร์ดออนไลน์เด้อบัดนี้พี่น้อง จวดจ้าดฟาดบึ้มครับ เบอร์โทรศัพท์ 0619393915 ครับ 0619393915 เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาอีกคือเก่าครับ บัตรราคา 99 บาทเด้อพี่น้อง สุดยอด สุดยอดมื้อนี้ จังใดก็อย่าลืม ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาปูเสื่อปูสาดถ่า <coughs> ในกลุ่มปิดครับ บรรยากาศโดยรอบคือเก่าครับพี่น้องครับนี่ ทางนี้ก็อาจารย์นักดนตรี ว.8 อาจารย์นักดนตรี ว.9 พระเอกก็มาบางส่วนแล้ว อาจารย์นักดนตรีก็พร้อม สวัสดีครับอาจารย์ดนตรีสุขุมสุคนครับ
สวัสดีฮะ
ครับผม สวัสดีไอ้ปลาช่อนเล็ก <laughs> โอ้ เอามาทางไหนอีก
จัดหนักอยู่ จัดหนักอยู่งานเนี่ยครับ
อันอาจารย์บูดนี่ไปทางไหน มาทางไหน คือบ่เห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อนะ
อ้าว
อยู่สาวน้อยอยู่บ่เจ้า อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่บ่
เดี๋ยวไปเที่ยวมานี่แหละครับ
กับอาจารย์ใจนะ
ครับ ครับ ครับ
มากันไหนก็บ่เห็นจักเทื่อได้เลย
แม่นบ่
แม่นบ่เนาะ
บ่ส่งกันแท้เทื่อเนาะ
เอาเมนูหยังมาเนี่ยครับนี่
อันนี้ลาบปลาตองครับ
อบต. คนมาไหม เพิ่นจัดให้ครับ
โอ้ คนได้ทิปหลายตัวนะครับผู้ใดก็ซื้อหั้นซื้อนี่ให้ตัวนะครับ
ครับ
ไอ้ผู้นี้บอกที่ว่าร้องเพลงเสียงให้ดีนะ
แม่นครับ
ที่ว่าออกคลิปนะ ฮะ
ผู้หนึ่งครับ ท่านมหา ท่านมหา
บ่
โอ้
โอ้
ผู้นี้คือกันแต่ครับ เพิ่นบ่ค่อยเวลาซื้อดอก
บ่
ครับ
ผู้ใดล่ะสัตว์ ชื่อว่าจังไดก็ อันพ่อใหญ่เต็ม พ่อใหญ่เต็มมันบ่
โอ้ ครับ ครับ
โอ้
อบต. เต็มครับ
พ่อใหญ่เต็ม
ครับ
อันซุมื้อนี่คอนวอยเหลือจักคนนี่อยู่นี่ครับ กลับเหมือนแล้วบ่เหลือจักคนคอนวอยน่ะ คอนวอยเหลือกี่คนเดี๋ยวนี้
ประมาณเจ็ดหรือแปดเนี่ยครับ
แปดคนบ่
ประมาณเนี้ย
โอ้
<laughs>
อันเห็นพระเอกเอกว่าอันอย่าเว้าไวเลยเด้อลุงตู่เด้อ เพิ่นประมวลข้อมูลบ่ทันแล้วว่าซั่น <laughs> เออ ได้การครับ เอ้ย
มีข้าวยังครับ
ยังครับ เอาดอกไม้มาถวายพระมันครับ
ตัว
ฮะ
มาทานข้าวด้วยกันครับ
โอ้ย เดี๋ยวจะเสร็จจากดอกไม้แล้วก็จะไปอันลงเพลต่ออยู่นะครับนี่ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ลงเพลไหน
ลงเพลให้พ่อสงกรานต์แล้วไปซุมื้อได้เลยครับ ฮะ ไปซุมื้อครับ ลงเพลครับ นี่ครับ โอ้ เป็นตาอบอุ่นนี่ดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> บ่ไปออกงานแล้วอาจารย์ร้อยบ่ คือว่าวันที่ 14 สิมีการไลฟ์สดไลฟ์เสียดอย่างนั้นแม่นบ่ ฮะ จักก็ยังบ่เข้าใจคือกันอยู่นี่ <laughs> เอ้า พี่ประชอน ถ้าสมมติว่าจะไปกินนู่นน่ะ จะทำไงล่ะ ใครจะเทคแคร์ให้ ร้องพงร้องเพลงทำไงไปนี่ ไม่ไปแล้วบ่
ไปไหน
ร้านอาหารที่เคยไปกินนะ ร้านอะไรนะ
ก็ไปได้
มีคนประจำการแทนอยู่บ่ หรือยังไง บ่ แซ่บเลยนะครับพี่น้อง ร้านอาหารของเขา อ้ายปลาช่อน ผ่าน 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 ตามมาครับ ทางนี้ก็จะเป็นซุ้มของอาจารย์นักดนตรี แล้วก็อาจารย์พระเอก พระเอกครับ พระเอก พระเอกหม่องนี้ครับ ซุ้มนี่ครับ ส่วนซุ้มทางนี้ก็เป็นอีกซุ้มหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มพ่อแหลมอันนี้ครับ มันนี่ยังบ่เห็นตื่นบ่มันนี้ครับ ซุ้มนี่ก็จะเป็นซุ้มคอนวอยครับพี่น้องครับ นำทีมโดยหัวหน้าหนุ่ย หัวหน้าหนุ่ย หกล้อเป็นจังได๋ สตาร์ทได้อยู่หกล้อนะ หกล้อเป็นจังได๋ สตาร์ทได้อยู่บ่ ทุกคันไหนได้เบิ่งให้เพิ่นอยู่บ่ ได้อันนั้นวอร์มให้เพิ่นอยู่บ่ ของลุงเด้
แล้วกุญแจอยู่หั่นอยู่บ่
กุญแจไว้ไสซะกุญแจนะ
จักแล้ว
เอาผู้ใดขับไปไว้หั่นซะนะ
กับผมนี่ละขับไปมื้อแรกๆ
แล้วเอาไว้ไสกุญแจ
ก็เสียบไว้รถคือเก่า
โอ้
ปาบ่แล้ว กลับนำบ่
บ่นะ
เอาแบตใหม่มันบ่มีปัญหาหรอก แบตใหม่น่ะ
<laughs>
แต่มาเบิ่งเอาได้แหมเจ้าของก็ได้
อยู่จักชีวิต อยู่จักชีวิตนี่
หยังจังใดแบบใดคือบ่เห็นหน้าเห็นตาจักแท้เด้อนี่
โอ้ย ยากการยากงานหลายตัวนี้
ยากหยังดอก
หาคลิปหาเงินหาทองยังบ่มีเวลาถ่ายเจ้าของอยู่นี่
บาดนี่
ฮะ โอ้ย ประตูรถต่ำเด้
ดูรถคันไหน
คันของเจ้าของกันแล้ว
เอา
อันไปอันซอยการซอยงานทั้งพุ่นรถ
เออ
เขารถ เอาเงินให้
นั่นบ่
เอาเงินให้ไปซื้อเนื้อ
เออ
1,500
เออ
ซื้อเหล้านอกอีกอันขวดละ 1,800 นั่น สิวัด สิวัดอย่างนั้นนะเออ
สิวัด
ไปจอดรถ ไปจอดรถเซเว่นหม่องแคบ ฟ้าวหลายบัดนี้ เปิดประตูบักแฮงตำหน้าผากแตก เย็บสี่
สี่ห้าเข็มหมดตัวหั่น
สี่เข็มจังว่า โอ้ย
เลือดบ่หวานหรอคุณบ่
บ่หวานเด้อล่ะ
เด้อ
แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านน่ะบังคับไปเย็บไปซื้อ
โอ้ มันจังดีไว้
มันจังดีไว้
โอ้ย
โอ้ บ่ย่านงูย่านเงี้ยวมานอนจังซี่นี่
หม่องรับแขกว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ
ถ้าแขกมาหา เอฟซง FC มาหา
อันได้ยินข่าวผู้ใดก็ร้องเพลงเสียงนี่ เออละเอิงละเอิงละเอิงเนี่ย ผู้นี้บ่ โอ้ เป็นไงพวงมาลัยหลายบ่พวงมาลัยนะ
โอ้ย เยี่ยมยาง
<laughs>
บ่พอมันให้เต็มดอกว่ะ
เออ โอ้ บ่ธรรมดาเตีย พ่อใหญ่หนุ่ยเด้อ
บ่ได้นำเขาจักบาท
<laughs>
โอ้ นอกนั้นน่ะกินน้ำข่อยเบิด
โอ้ ดีดีดี เบิ่งการเลี้ยงกันเด้อ
บ่ได้กินน้ำมัน นอกนั้นน่ะได้ เบานัดนั่นล่ะ
บ่
กินน้ำกันนี่ล่ะ กินน้ำกันสี่ห้าหกคนนี่ล่ะ
เอาพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ไส้ก็อยู่อยู่บ่ดิ
ใส่อยู่พุ่น
โอ้ อยู่อยู่
แม่น อันนี้ไก่
โอ้ ไก่ไส้ แสดงว่าอยู่ครบ ครบเบิดทุกคน แบ่งกันอยู่นี่ ตุ้ยก็อยู่นี่ โอ้ ตุ้ยแบ่งกันอยู่นี่คือกัน
อยู่ทั้งรถแม่นอยู่นี่แหละ
รายการ รายการ มา ตามมาพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศสักเล็กสักน้อยมื้อนี้ โอ้ รถแห่เนี่ย โอ้ ไอเดียผู้ใดว่าเอารถหกล้อเข้ามาในเวทีนี่ หัวหน้าหน่วย ผู้ใดออกไอเดียให้นี่ โอ้ เข้าท่า เข้าท่าเว้ย ผู้บริหารหนุ่มมาดโก้โจยมนินทร์ครับพี่น้อง ได้การนี่ครับนี่ ความคิดความอ่านเพิ่นนี่ครับ ย้ายแผนกจอ ย้ายแผนกรถแห่เข้ามาในเวทีเลย โอ้ เข้าท่า เข้าท่า เสียจากมื้อนี้ก็สิเบิ่งรถหกล้อต่อได้ครับนี่ บ่ฮู้ว่าสิติดอยู่บ่นะครับ บึ้นบึ้นบึ้นอยู่บ่ครับ บ่ได้สตาร์ทหลายมื้อแล้ว สิถอดแบตเตอรี่ไว้เลยนะครับ บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อ คำเว้าก็เว้าผิดเว้าถูกอยู่ครับพี่น้อง เสียงสั่นๆ เสียงอยากรั่วๆจักหน่อยครับ บ่ได้เมาเหล้านะครับ มันเป็นจังซี่นะพี่น้อง บางคนแบบ โอ้ เว้าหยังรั่วเด้อ เมาเหล้าบ่ <laughs> ยังบ่ได้กินอยู่ครับนี่ โอ้ งาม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  เอ้า ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะพี่น้องเด้อ มื้อแลงนี่วันจันทร์ที่ 10 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2565 นะพี่น้อง มื้อแลงนี่สิเป็นการไลฟ์สดกลุ่มปิด รถแห่ออนไลน์เต้ยเสดิร์ดนะพี่น้องเด้อ ศิลปินรับเชิญกะสิมี อ้ายมีผัวแล้วว่าซั่นครับพี่น้อง พบกับวงอ้ายมีผัวแล้ว แล้วก็แฮกวิศนุกร น้องบิว น้องมิว พร้อมทีมงานรถแห่ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดครับผม เต็มวงครับนี่ ปะทะแมวล่าก็มาครับพี่น้อง แมวล่าก็มาเด้ พร้อมนักแสดงสาวน้อยเป็นบางส่วนนะพี่น้องเด้อ แล้วก็แดนเซอร์บวกโคโยตี้พี่น้อง โคโยตี้สิงามสิเซ็กซี่ส่ำใด โปรดติดตามได้มื้อแลง บัตรราคา 99 บาทนะครับเด้อ เบอร์โทรศัพท์ 0619393915 0619393915 ติดต่อสอบถามได้พี่น้อง จวดจัดฟาดบึ้มครับ อย่าลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานสาวน้อยให้อีกคือเก่าครับพี่น้องครับ อ่ะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละ ปีใหม่แล้วครับ ขออำนวยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับสู่ผู้สู่คนครับ ประสบความสำเร็จคิดการสิ่งใดกะ ให้ลุล่วงไปด้วยดีนะพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ ปีใหม่นี้ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไป เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คนนะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ไปเลยพี่น้อง อันนี้นะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ นี่ครับ นี่ครับผม พี่อะไรครับนี่ครับ
นนท์ครับ
พี่นนท์บ่
เจ้าของเก่ารถแห่นี่แหละ
บ่
ครับ
มามื้อนี้มาคุม
ให้หนุ่มโจมื้อแลง
ครับผม เอาปกติแล้วนี่พี่ก็ต้องไปนี่ทุกงานหรือเปล่าเนี่ย
ครับ เวลาออกงานก็ไปทุกงานครับ
โอ้ แต่เวลาไม่มีงานก็กลับก่อน
ครับ
กลับไส ชัยภูมิบ่ครับ
ชัยภูมิครับ
โอ้ วันนี้เดินทางมากี่คนครับ
มากับลูกน้องสองคนครับ
โอ้ สุดยอด พร้อมไหมครับ เครื่องเสียงวันนี้พร้อมไหม
พร้อมครับ พร้อมครับ
จวดจัด
สนุกแน่นอนครับ
เต็มที่
ซื้อบัตร
รับรองว่าผิดหวังเนาะ ครับ เครื่องเสียงนี่ก็
มีเบิ่งหลายอย่างมื้อแลง
ครับผม
ครับ การันตีโดยโจ สุดยอดอีหลีครับ
ครับผม ครับผม พี่อะไรนะ
นนท์ครับ นนท์
พี่นนท์ พี่นนท์ พี่นนท์ครับ อ้าว ขอบคุณหลายๆ ครับ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ